ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อแรงดึงดูดในตัวคุณ มาเช็คกันดูนะคะว่าคุณมีแรงดึงดูดแบบไหนที่ทำให้คนมาสนใจคลั่งไคล้หรือว่ารู้สึกชื่นชอบในตัวคุณได้บ้าง เข้ามาเราทำสมาธิเลือกกองไพ่ทั้งหมด4กองตุ๊กตาทั้งหมด4ตัวนะคะกองไหนที่คุณรู้สึกว่าใช่ รู้สึกมีแรงดึงดูดของคุณกับกองนั้นก็คลิกเข้าไปดูคำตอบได้เลยนะคะ การดูดวง pick a card เป็นการดูดวงโดยรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วแต่บุคคลหากใครต้องการดูดวงส่วนตัว ทักมาที่ Facebook MinervaTarot อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน แล้วไปเช็คดูแรงดึงดูดในตัวของคุณกันเลยนะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 1สำหรับ pick a card ในหัวข้อแรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ มาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าตัวตนของคุณนั้นมีแรงดึงดูดประเภทไหนกันอยู่ค่ะ สำหรับตัวตนของคนที่เลือกกองนี้นะคะ มองว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความขยันมีความสามารถนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสน่ห์เฉพาะตัว คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะชอบสะสม คนที่เข้ามาแสดงความรักกับคุณก็ได้นะคะ คุณค่อนข้างจะฉลาดแกมโกงนิดๆนะเนี่ย เป็นคนที่รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง รู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรที่คุณจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้ และทำยังไงคนถึงจะชอบคุณ เป็นคนที่มีความสามารถในการทำให้คนตกหลุมรักก็ได้นะคะ สำหรับแรงดึงดูดในตัวคุณนั้นมองว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสวยมีเสน่ห์ดูแพงอะค่ะ ดูหรูดูมีคุณค่า ดูเป็นเหมือนดอกฟ้านะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่ดูไฮคลาสนะคะ ดูเป็นคนที่มีฐานะแล้วก็น่าเข้าหาน่าหลงใหล เป็นคนที่มีคนชื่นชอบค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็เป็นจุดเด่นของสังคมนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็จะมีแต่คนสนใจแล้วก็รายล้อมรอบตัวคุณ รวมทั้งคู่แข่งในความรักก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามากันเยอะแยะนะคะ เข้ามาหยิบยื่นดอกไม้หยิบยื่นความรักให้กับคุณมากมาย จนคุณเป็นเหมือนกับราชินีหรือว่าราชาสำหรับคนรายล้อมรอบตัวคุณณตอนนี้เลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่น่ารักและก็คู่ควรที่จะได้รับความรักด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าคนกองนี้นะเสน่ห์ดึงดูดเหลือล้นเหลือเกิน ถ้าหากคุณต้องการที่จะชอบใครนะ คุณก็จะสามารถที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้ในทันทีเลยล่ะค่ะ ใครที่เลือกกองนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกด Like Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าหากต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ Facebook MinervaTarot ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 2 ในหัวข้อ Pick a card แรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ มาเช็คแรงดึงดูดในตัวคุณหน่อยดีกว่าว่าคุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดแบบไหนบ้างเอ่ยสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ ตัวตนของคุณนั้นคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เด็ดขาดค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ดีนะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจเก่ง เป็นคนที่มีความอดทนค่ะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ว่าหน้าที่นั้นจะเป็นภาระที่หนักหนาแค่ไหน คุณก็จะดำรงคงอยู่จนกว่ามันจะสำเร็จไปได้อย่าง เต็มที่อะค่ะ คือเรียกว่าเป็นคนที่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็รักความยุติธรรมมากเลยค่ะ คุณอาจจะมีความสามารถในการเจรจาค้าขายนะคะ หรือว่าการตกลงข้อตกลงต่างๆอะค่ะ ไม่ว่าคุยกับใครหรือยังไงนะคะ คุณจะสามารถที่จะต่อรองได้โดยที่คุณนั้นไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงาน อาจจะทำงานประชาสัมพันธ์หรือว่าเซลล์ก็ได้นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะทำเกี่ยวกับทนายความหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมอะค่ะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ ชั่งใจนะคะ ในเรื่องของความยุติธรรมความสมเหตุสมผล แล้วก็เป็นคนที่ใจดีพอสมควรเลยค่ะ สำหรับเสน่ห์ดึงดูดของคุณนะคะ ก็ด้วยความใจดีเนี่ยแหละ มันทำให้คนมองว่าคุณนะเป็นพ่อพระแม่พระของเขาเลยทีเดียวค่ะ นอกจากจะเป็นคนที่ใจดีแล้วบางทีคุณอาจจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ หรือไม่บางทีคือหยิบยื่นไปแล้วหวังผลมันก็ไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาค่ะบางทีการที่คุณช่วยใครไปอะค่ะ คุณไม่ค่อยได้รับการตอบแทนกลับมาสักเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็เต็มใจที่จะช่วยนะคะ คุณอาจจะให้ความรู้สึกดีๆ หรือกับ อาจจะหมายถึงคุณอยากที่จะทำบุญด้วยการช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอะค่ะ ก็เลยทำให้มีคนเข้ามาชื่นชอบคุณด้วยแรงดึงดูดตรงนี้นะคะ แต่ว่าการที่คุณเป็นคนใจดีแล้วก็ชื่นชอบการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บางทีมันทำให้คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่มีคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าแรงดึงดูดของคุณเนี่ย มันมักจะไปดึงดูดเอาคนที่เขาแบบเหมือนหลอกลวงหรือว่าไม่ค่อยแบบน่าไว้วางใจเท่าไหร่อ่ะ บางทีเขาอาจจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเห็นว่าคุณใจดี มีน้ำใจ รักการช่วยเหลือผู้คน มันก็เลยทำให้เขาเข้ามาเอาเปรียบคุณได้นะคะ ยังไงแรงดึงดูดของคุณเนี่ยมันก็ จะว่ามันจะดีก็ดีนะ ก็คืออุปนิสัยส่วนตัวคุณอะดี แต่ว่าการที่คุณยอมกับคนที่มันไม่น่าจะให้อะค่ะ มันก็อาจจะทำให้ กลายเป็นการดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาซ้ำๆนะคะ บางทีก็อาจจะต้องรักตัวเองกับคนรอบข้างที่เขาดีต่อคุณจริงๆ มากกว่าการช่วยเหลือคนที่ไม่แน่ใจว่าเขามาดีหรือว่ามาร้ายอะค่ะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะว่ามันใกล้เคียงคุณมากน้อยแค่ไหน ใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถบอกกันมาได้นะคะในคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอ หากต้องการดูดวงส่วนตัว ทักมาที่ Facebook MinervaTarot ได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 3สำหรับหัวข้อ pick a card แรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ มาเช็คสถานะแรงดึงดูดของคุณดีกว่าว่าคุณมีแรงดึงดูดอะไร สำหรับตัวตนของคุณนะคะ มองว่าคุณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ สงบแล้วก็อาจจะรักในการหาเงิน หรือว่าคุณเป็นคนที่มีเงินทอง มีฐานะ มีทรัพย์สมบัติค่ะ บางทีอาจจะเป็นเศรษฐีนีหรือว่าเศรษฐีเลยก็ได้นะคะ แต่มองว่าคนกองนี้คุณค่อนข้างจะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะค่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าสายเปย์เลยก็ได้นะ นอกจากจะมีคนเข้ามาลายล้อมรอบตัวคุณเนี่ยอาจจะหมายถึงคุณน่ะค่อนข้างจะเปย์เพื่อนเปย์ฝูงนะคะ มีเพื่อนที่รักในตัวคุณค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ ด้วยความที่คุณค่อนข้างจะเป็นคนจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นเศรษฐีนีหรือว่าเศรษฐีนะคะ ที่มีฐานะพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับมิตรภาพนะคะ มันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาอยู่รอบๆตัวคุณตลอดเวลาค่ะ อาจจะหมายถึงมิตรภาพที่ดีหรือว่าการมีเพื่อนเข้ามาอยู่ในข้างกายคุณตลอดเวลาก็ได้นะคะ สำหรับเสน่ห์ดึงดูดในตัวคุณนะคะ มองว่าคุณอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นหญิงม่ายพ่อม่ายแม่ม่าย ที่สามีภรรยาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ แล้วคุณค่อนข้างจะทำตัวแบบเก็บเนื้อเก็บตัวนะ หลังจากที่เป็นโสดแล้วคุณก็ไม่ได้ออกไปหาใครหรือว่าไปจีบไปใช้ชีวิตอยู่คู่กับใครอีกอะค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่ได้คิดจะมีคนใหม่หรือว่าให้ใครเข้ามาทดแทนคนเก่าอะค่ะ ความที่เป็นคนที่จงรักภักดีในความรักอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มีใครหลายคนเห็นถึงความจงรักภักดี ความซื่อสัตย์ของคุณนะคะ ก็เลยทำให้เขาอยากจะเข้ามาจีบเข้ามาอยู่ใกล้ๆ หรือว่าให้กำลังใจกับคุณด้วยค่ะ หรือบางทีคุณอาจจะเพิ่งผ่านช่วงชีวิตรักที่ไม่ค่อยโอเค และมันได้จบลงอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนรอบข้างที่เห็นถึงได้รู้สึกว่าคุณอาจจะยังมีความรู้สึกเศร้าอยู่ เขาก็เลยพยายามที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือว่ารู้สึกดีมากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณเลือกกองไหน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับมินาวา หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ Facebook MinervaTarot นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่ 4สำหรับหัวข้อ pick a card แรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ มาเช็คกันดีกว่าว่าคุณนั้นมีแรงดึงดูดในรูปแบบไหนกันบ้าง สำหรับอย่างแรกมองในเรื่องของตัวตนของคุณก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานนะคะ ชื่นชอบการทำงานหนัก การรับผิดชอบอะไรเพียงคนเดียว หรือว่าแบกรับภาระที่มันค่อนข้างจะใหญ่หลวงเลยทีเดียวอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นข้าราชการชั้นสูงชั้นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณจะต้องแบกรับภาระการตัดสินใจในการทำงานต่างๆ คุณเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็มีโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ มีความสามารถในการหาเงินหาทองแล้วก็มองการไกลค่ะ ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าวางแผนงานอะไรนั้น คุณก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เป็นอย่างดี มองถึงคุณเป็นคนตรงๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดในหลักของคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็อะไรที่ผิดก็คือผิดอะไรที่ถูกก็คือถูก เป็นคนแข็งๆที่ไม่ค่อยยอมคนด้วยค่ะ หรือไม่แน่อาจจะมีเซนส์ด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้ว่าใครเข้ามาดีเข้ามาไม่ดี และคุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการกับเขายังไง สำหรับแรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ มองว่าคุณนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดสูงมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของรักๆใคร่ๆนะคะ ความรักต่างๆ บางทีคุณอาจจะด้วยฐานะตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างจะน่าสนใจค่ะ ก็เลยทำให้มีคนเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักค่อนข้างจะบ่อยค่ะ บางทีอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนคู่หรือว่าการมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าคุณนั้นไม่ได้เป็นคนที่จะยอมหยุดอยู่กับใครแค่คนใดคนหนึ่งง่ายๆค่ะ บางทีคุณอาจจะค่อนข้างให้ความสำคัญในเรื่องของนิสัยใจคอหรือว่าฐานะการงาน มันก็เลยทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะเลือกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะหยุดอยู่กับใครแค่เพียงคนเดียว แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้าหาอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ และยิ่งคุณเป็นคนที่จีบยากนะคะ ก็ยิ่งมีคนอยากจะเอาชนะใจคุณมากยิ่งขึ้น ใครที่เลือกกองนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับมินวา หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักมาที่ Facebook MinervaTarot สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ